เอาตอนนี้จะพูดถึงประโยชน์ก่อน เมื่อเราได้สมาธิเนี่ย ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ประโยชน์ที่แท้ของสมาธิเพื่ออะไร อย่างที่ได้บอกเมื่อสักครู่บอกว่าพุทธพจน์ที่บอกว่าสมาธิภิกขเวบาเวทัสมาหิโตภิกขเวภิกขุยถาภูตังปชานาติเนี่ยอันนี้บอกบอกว่า สมาธิเพื่อ ตรงนี้ที่บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิคือความตั้งมั่นแห่งจิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้มีสมาธิคือจิตที่ตั้งมั่นดีแล้วย่อมรู้แจ้งตามย่อมรู้แจ้งอย่างไม่วิปริตผิดเพี้ยนตามความเป็นจริงรู้แจ้งอะไรดังที่ได้กล่าวบอกว่าจงพยายามที่จะรู้ดังนี้สภาวะนี้คือทุกข์ แล้วก็เพียรพยายามที่จะรู้แจ้งว่าสภาวะนี้คือสมุทัยสัจจะ เพียรพยายามในการที่จะรู้แจ้งว่าสภาวะนี้คือนิโรธสัจจะเพียรพยายามที่จะรู้แจ้งว่าสภาวะนี้มรรคสัจจะ ผู้มุ่งหมาย ในกรณีถ้าเราต้องการอยากจะรู้พุทธประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยในชั้นของ อรรถกถาท่านขยายพุทธพจน์ตรงนี้ไว้บอกว่า ผู้มีความมุ่งหมายถ้าความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้าบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ย ย่อมจะรู้แจ้งอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงเนี่ย แม้เธอทั้งหลาย เมื่อได้เจริญสมาธิกระทั่งจิตตั้งมั่นแล้วก็ควรที่จะเพียรพยายามเพื่อจะรู้แจ้งอริยสัจตามความเป็นจริง อันนี้ก็คือว่า ต่อยอดจากการที่จะ เมื่อได้กำลังของสมาธิที่เราจะฟังคำสอนเรื่องการฝึกสมาธิแล้วก็พัฒนาไปสู่การที่จะเจริญอานาปานสติเป็นฐานตรงนี้ก่อนเนี่ยนะแต่ว่าจริงๆที่จะทำให้เป็นสมาธิมีหลายหลายกรรมฐานแต่นี่จะขับเน้นไปที่ตรงนี้ ประโยชน์อันแรก ประโยชน์โดยตรงของการได้สมาธิก็คือว่าเตรียมจิตให้พร้อมที่จะใช้ปัญญาพิจารณาให้รู้สภาวะธรรมตามความเป็นจริงที่เรียกว่าเป็นบาทตามศัพท์เขาเรียกว่าเป็นบาทของวิปัสสนา หรือทำให้เกิดยถาภูตญาณทัศนะ เพราะยถาภูตญาณทัศนะเนี่ยนำไปสู่อะไร วิชชาและวิมุตติใช่ไหม ยถาภูตญาณทัศนะก็นิพพิทาวิราคะที่เป็นไปตามลำดับนั่นคือสายของวิปัสสนาญาณเลยนะสายของวิปัสสนาญาณเลยอันนี้คือคือจุดของสมาธิที่พึงทำ แปลว่ามีจุดหมายเพื่อจะได้วิชชาคืออริยมรรควิมุตติคืออริยผลงั้นก็สายของเขาก็คือนั่นตั้งแต่พอสมาธิแล้วก็คือปัญญาที่รู้เห็นตามความเป็นจริงนิพพิทาก็คือเบื่อหน่ายวิราคะคลายกำหนัดเป็นต้นวิมุตติเป็นต้นก็ไล่ไปตามลำดับ ของกำลังของวิปัสสนาญาณทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นอันนี้คือประโยชน์ ประโยชน์ตรงนี้สำคัญที่สุดก็คืออย่าอย่าให้จุดหมายของการเจริญสมาธิผิดเพี้ยน เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นมันจะไปเพื่อเรื่องอื่นแล้วนะเข้ามันจะกลายเป็นสมาธิกล่อม มันกล่อมตรงไหนรู้ไหม คือพอได้สมาธิแล้วมันมีความสุข ยอมเคยติดสารเสพติดไหม เคยเห็นคนติดสารเสพติดไหม เคยเห็นใช่ไหม งั้นคนที่ติดสารเสพติดเนี่ยมันจะสุข หรือถ้าปัจจุบันก็เด็กติดเกมอ่ะ เด็กติดเกมอ่ะ ใน สมัยก่อนครั้งพุทธกาลเนี่ยนะหรือแม้ในสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยกลุ่มฤาษีทั้งหลายเหล่านี้ติดสมาธิกัน พอติดสมาธิเสร็จแล้วมันก็เลย เขาเรียกฌานกีฬาที่เล่นกีฬากันไปเล่นสมาธิกันออกจากสมาธิตรงนี้เข้าสมาธิตรงนี้เข้าสมาธิที่หนึ่งเข้าออกจากสมาธิที่หนึ่งเข้าสมาธิที่สองจากสมาธิที่สองเข้าสมาธิที่สามที่สี่ที่ห้าหรือไม่งั้นก็เปลี่ยนอารมณ์ในสมาธิเอาเอาปฐวีกสิณบ้างอาโปกสิณบ้างเตโชกสิณวายโยกสิณบ้างเนี่ยมันสลับเนี่ยมันสนุกเล่นสมาธิมันสนุกใช่ไหมก็วนๆอยู่งั้นท่านจะไม่ไม่กินข้าวกินปลากันเลยนะเหมือนเด็กติดเกมเนี่ยไม่ค่อยกินข้าวกินปลาเลยไหม ไม่กินข้าวกินปลาเลยมันเล่นแล้วมันมันสนุกนั้นกลุ่มสมาธิก็เหมือนกันถ้าเล่นไม่เป็นแล้วมันไปติด แต่บางคนบอกว่าขอให้มันติดเถอะมันยังไม่ได้กี่เลยใช่ไหม แต่ติดจริงๆถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจหรือไม่รู้วัตถุประสงค์ไม่รู้วัตถุประสงค์ที่แท้จริงมันไปติดอย่างเงี้ย ใครอยากใครอยากได้สมาธิแบบติดแบบไม่ไม่หิวข้าวเลยไหมอยากได้งั้นไหม ที่อินเดียเนี่ย ที่เมืองที่ฤาษีเกตเนี่ยมันเป็นที่ฝึกสมาธิของพวกพวกฤาษีเขา โอ้เขานั่งสมาธิกันเป็นว่าเล่นเลยสนุก ติดสมาธิตัวเขาผอมผอมเขากินอาหาร คนที่ได้สมาธิในสมัยที่เป็นกลุ่มฤาษีทั้งหลายบางทีเจ็ดวันนะถึงได้กินอาหารถึงออกมาออกจากสมาธิพอออกจากสมาธิก็หากินเขาไม่อยากเสียเวลาพวกนี้พวกแปลกแยกนะ เขาเขาเบื่อสังคมนะเขาเบื่อสังคมนะเขาเบื่อความเป็นอยู่อะเบื่อการมีบุตรมีภรรยาเบื่อก็เบื่อ เขาอยากหาความสงบแห่งจิตของเขาแล้วก็เบื่อความวุ่นวายไปคุยกันไปเกี่ยวข้องกันเดี๋ยวก็ขัดแย้งกันทะเลาะกันมันน่าเบื่อใครเคยเป็นไหมเบื่อมากเลยกลุ่มฤาษีเป็นอย่างนี้ก่อนเขาถึงเข้าป่าพอเข้าป่าไปเสร็จพวกก็ไปฝึกพอได้สมาธิก็ติดสมาธิเจ็ดแปดวันทีบางทีเป็นสิบสิบวันทีบางทีเป็นครึ่งเดือนมามามาอยู่ป่าเดี๋ยวออกมาบ้านก็มากินรสเค็มรสหวานรสเปรี้ยวแล้วก็ แค่นั้นกินพอให้ไม่ให้ได้ให้ได้ร่างกายมีกำลังสดชื่นหน่อยก็เข้าป่ากินใบไม้ใบหญ้าไปกินกินกินผลไม้กินใบไม้แล้วก็ฝึกสมาธิเขาอยู่ก็อย่างนี้นะ นี่เขาเรียกว่า เขาเขาไม่เบื่อธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแต่เขาเบื่อเพื่อนมนุษย์ เพื่อนมนุษย์น่าเบื่อแต่เขาไปต่อไม่ได้เขาไม่สามารถที่จะพัฒนาปัญญาญาณที่ไปเห็นความจริงและถอนกิเลสได้พวกนี้อย่างดีพอตายแล้วก็เลยไปเป็นพรหมมันมันมันก็วนอยู่ในวัฏฏะอย่างนี้นะเออต้องเข้าใจก่อนนี่คือสมาธิเพื่อสมาธิ นั่นสมาธิเพื่อสมาธิแล้วก็ก็ติดตันกันเขาหาทางออกไม่ได้บางคนก็สำคัญว่าปฐมฌานเป็นเป็นนิพพานบางคนก็ทุติยฌานเป็นนิพพานตติยฌานเป็นนิพพานจตุตถฌานเป็นนิพพานคนได้อากาสานัญจายตนะก็นึกว่าอากาสานัญจายตนะเป็นนิพพานของเขาวิญญาณัญจายตนะเป็นนิพพานอากินจัญญายตนะเป็นนิพพานเนวะเป็นนิพพานก็จะติดกันอยู่อย่างเงี้ยวนๆอีกแล้วก็พอได้ฤทธิ์ได้อานุภาพทั้งหลายก็ไปเห็นตามกำลังของสมาบัติบ้างกำลังของกำลังของตัวปฏิภาคนิมิตว่าสำคัญว่าโลกมีที่สุดบ้างไม่มีที่สุดบ้างอย่างนี้เป็นต้นก็จะจะ ใช้ความรู้สึกที่ไม่ได้สะอาดบริสุทธิ์หมดจดเพราะไม่สามารถทำญาณปัญญาให้เกิดขึ้นเนี่ยไปเห็นความจริงได้ก็เลยติด ก็เลยติดอยู่นี่ประเด็นคือนี่คือปัญหาปัญหาว่าสมาธิเพื่อสมาธิมันเป็นปัญหาอย่างนี้ แต่เป็นความสุขไหมสุขเขาเบื่อโลกไหมเบื่อเบื่อเขาเบื่อผู้คนทั้งหลายเขาไม่สามารถที่จะเชื่อมประสานคือไม่สามารถที่จะมีความสุขกับบุตรกับภรรยาสามีญาติมิตรเป็นต้นได้เขาเบื่อมากเห็นแล้วก็เบื่อเขาก็อยากอยากอยู่อย่างนี้แล้วก็ตายไปกับการมีสมาธิสมาธิก็ทำให้ได้ผลก็คือได้เกิดเป็นรูปภพบ้างอรูปภพบ้างนี่ก็วนอยู่อีกอันนี้นี่ส่วนหนึ่งไอ้ส่วนที่ไม่ได้สมาธิได้แค่ทานได้แค่ศีลพวกนี้ก็ไปเป็นเทวดาเป็นมนุษย์ไงวนๆอยู่แค่นี้แต่ก็ไม่จบอีกชีวิตนะไอ้ส่วนที่ทานศีลก็ไม่ได้เลยพวกนี้ตกต่ำเลยจมอยู่ในอกุศลกรรมบทพวกนี้ก็ลงอบายทุกติวิบัติแล้วก็แบ่งเป็นสามกลุ่มอย่างนี้แหละกลุ่มสัตว์อบายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายกลุ่มสุคติโลกสวรรค์ก็คือมนุษย์กับเทวดากับกลุ่มพวกพรหมมีอยู่สามกลุ่มแค่นี้ยอมเนี่ยนี่คือสังสารวัฏ สูงสุดคือได้แค่สมาธิมันต่อปัญญาญาณที่แทงตลอดอริยสัจไม่ได้นี่นี่คือความจริงของชีวิตเป็นแบบนี้ก่อนเนาะ นี่นี่เป็นอย่างนี้ นั้นหมู่สัตว์ทั้งหลายมันก็เลยวนๆกันอยู่นี่แหละออกไม่ได้ นานๆทีจะมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติเกิดขึ้น เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้พระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยพระเจ้าก็มาบอกความจริงว่าดำเนินชีวิตแบบนี้เป็นยังไงบอกเลยเนี่ยบอกเส้นทางทุกเส้นทางที่สุดยอดที่สุดพระเจ้าบอกมัชฌิมาปฏิปทาบอกทางสายกลางที่จะทำให้ออกที่เรามาศึกษาเรียนรู้กันนี่แหละพระเจ้าก็มาบอกอะไรทีนี้บอกว่าถ้าสมาธิให้เป็นสัมมาสมาธิ ที่สัมมาสมาธิก็คือมีฐานมีองค์ประกอบอะไรตัวนี้มีปริขารแล้วถ้าไปดูในมหาจัตตาลีสกสูตรก็คือสมาธิในโลกุตระเนี่ย จะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยโอ้โหต้องมีบริขารต้องมีองค์ประกอบต้องมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นต้นเหล่านี้เป็นบริขารเป็นองค์ประกอบเป็นตัวเกื้อหนุนผลักดันเพื่อให้ได้สัมมาสมาธิระดับโลกุตระอย่างไรฉะนั้นในหลักการในการปฏิบัติต้องเข้าใจว่าประโยชน์ที่แท้จริงของสมาธิคือยถาภูตญาณทัศนะ คือได้วิปัสสนาญาณที่เข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วพัฒนาต่อไปจนถึงวิมุตติก็คือความหลุดพ้นอันนี้อันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะทีนี้ประการต่อมาก็คือว่า ตัวประโยชน์ที่รองลงมาก็คือว่าแม้จะไม่ถือว่าเป็นจุดที่แท้จริงแต่การบรรลุ ภาวะที่จิตหลุดพ้นจากกิเลสชั่วคราวเนี่ย ที่เป็นไปในลักษณะของฌานเนี่ยที่เรียกวิขำพนะใช่ไหม เมื่อเราได้สมาธิแล้วไม่ว่าจะเป็นอุปจาระหรืออัปปนาเนี่ยแต่ตัวภาษาที่เขาเรียกว่ากดหรือข่มหรือทับเนี่ย อำนาจของสมาธิเขาเรียกวิขำพนะวิมุตติ คือการหลุดพ้นจากกิเลสได้ชั่วคราวเนี่ย ประโยชน์ตรงนี้ เป็นประโยชน์ที่ทำให้จิตเกิดความตั้งมั่นแล้วก็ได้ความสุขในภาวะปัจจุบันจริง นั้น ยังน้อยที่สุดประโยชน์ได้อยู่แล้วถึงแม้เราพัฒนาปัญญาญาณก็ไปถึงสูงสุดยังไม่ได้อยู่แต่เราจะไม่ถูกนิวรธรรมโจมตีและจะเป็นคนที่มีความสุขถ้าเราได้ตรงนี้ อันนี้เป็นประโยชน์ที่รองลงมาที่เราวิคัมปนะ ส่วนเมื่อได้ตัวสมาธิเหล่านี้แล้วเนี่ย ถ้าพลิกไปอีกมุมนึงมันกลายเป็นฤทธิ์เลยนะสมาธิที่เราได้หรือ บุคคลที่ได้สมาธิเนี่ยพลิกไปเพื่อเป็นตาทิพย์หูทิพย์เนี่ยรู้จิตรู้ความคิดของคนอื่นระลึกชาติทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นอันนี้อันนี้ประโยชน์ที่มันนี่เป็นผลพลอยได้ของสมาธินะ เป็นผลที่ได้จากสมาธิฉะนั้นบางคนเนี่ยเวลาได้ตรงนี้แล้วมันได้ความพิเศษขึ้นมาแล้วติด มันติดจริงๆ เอาแต่วันดีคืนดีอะ ยอมได้สมาธิเหล่านี้แล้วใครคิดอะไรยอมเห็นปุ๊บเนี่ยนั่นเข้านั่นเข้ามันมันมันรู้สึกโอ้โหมันเป็นมนุษย์มหัศจรรย์ขึ้นมาทันทีใช่ไหม มันเป็นมนุษย์มหัศจรรย์ขึ้นมาที่ก็ติดอีกแล้วแต่เนี้ยไปต่อไม่ได้เวลาในการที่จะไปวิจัยแยกแยะปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงไม่ไม่พอแล้วก็มามาวนอยู่ตรงนี้อันนี้ต้องเข้าใจไว้ก่อนที่เราอยากจะฝึกสมาธิกันเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันมันมีจุดที่พลิกผันแบบนี้ ซึ่งไม่เหมือนพระเถระ พระเถระรูปหนึ่งที่ท่านได้สมาธิก่อนได้วิปัสสนาปัญญาแต่ท่านมีองค์ความรู้เข้าใจแล้วพอท่านเบ็ดเสร็จปุ๊บท่านระลึกชาติได้ ท่านเคยระลึกว่าท่านเคยตกนรกเนี่ยอย่างนี้ชัดเลย อย่างนี้ระลึกได้นี่กำลังสมาธิท่านดีมากใช่ไหมท่านก็ระลึกว่าท่านเคยอยู่ในเวจีโอ้โหขนขวายเต็มที่เลยว่าท่านจะไม่กลับไปอีกแล้วในกรณีอย่างนี้แปลรู้และเข้าใจที่ท่านไปนั่งตากแดดสี่สิบองศาลูกศิษย์ก็ถามอาจารย์ครับทำไมไม่เข้ามาร่มเข้ามาที่เย็นๆอาจารย์กลัวร้อนคุณอาจารย์กลัวร้อนคุณคุณท่านไปนึกว่าเนี่ยอเวจีทุกขสัจจะเนี่ยอเวจีจะไม่ลงไปอีก แล้วก็ทุกแค่นี้จะไม่ยั้งให้ตนเองเนี่ยทำบาปและตนเองจะไม่ท้อแค่ทุกแค่นี้แล้วเอาทุกเหล่านี้มาวิจัยเห็นความจริงของชีวิตแล้วจะละเหตุให้เกิดทุกข์ในสังสารวัฏให้ได้แล้วท่านอบรมอริยมรรคในส่วนจริงท่านประชุมอริยมรรคเป็นพระอรหันต์ได้ท่านก็หลุดพ้นได้อย่างนี้เป็นต้นอันนี้แปลว่าการระลึกเนี่ยชัดระลึกแล้วแบบมีปัญญามีองค์มีข้อมูล มีข้อมูลเลยเป็นปัจจัยการที่ท่านได้ ได้ประโยชน์จากการระลึกมี มีอุบาสิกาท่านหนึ่งก็ได้จากการระลึกอย่างเช่นอดีตของนางลูกสุกรเนี่ยที่ไปเกิดเป็นอุบาสิกาที่ไปเป็นภรรยาของมหามาตย์ของพระเจ้าทุตคามณีอภัยในลังกาเนี่ยพระตุลามหาเถระเห็นก็มาพูดว่าโอ้น่าอัศจรรย์หนอ นางลูกสุกรมาเกิดเป็นภรรยาของมหาอามาตย์น่าอัศจรรย์แท้เพราะพอหลุดคำนี้ออกไปเนี่ยเธอได้สมาธิได้ญาณเป็นเหตุแห่งการระลึกได้เธอระลึกได้การระลึกได้อย่างนี้เห็นโทษของสังสารวัฏแล้วเธอก็ทิ้งทุกอย่างแล้วก็ออกบวชใช่ไหมอย่างนี้ระลึกแล้วเป็นประโยชน์หรืออย่างพระโพธิสัตว์ได้กำลังของสมาธิตั้งแต่เป็นเด็กๆก็ระลึกชาติได้ตอนที่นั่งอยู่ในตักของพ่อพอเห็นพอเห็นการ การตัดสินคดีของพ่อให้เอาไปฆ่าเอาไปทุบไปตีไปขังเนี่ยสัญญาเก่าเกิดมีสมาธิในขณะนั้นระลึกชาติได้ว่าว่าตัวเองมาจากไหนมาจากสวรรค์จากสวรรค์มาจากไหนมาจากนรกตกนรกอยู่เท่าไหร่ก่อนหน้าก่อนหน้านรกเป็นไงอ๋อเป็นกษัตริย์เป็นกษัตริย์ยี่สิบปีตกนรก แปดหมื่น ปีจาก แปดหมื่น ปีมาเป็นเทวดาแป๊บเดียวแล้วมาเป็นมนุษย์อีกแล้วแล้วตัวเองจะเป็นกษัตริย์ต่ออีกเดี๋ยวไปทำกรรมไม่ดีอีกไม่เอาแล้วอย่างนี้เป็นต้นเตมียชาดกเนี่ยระลึกฉะนั้นสมาธิเนี่ยมีพลังจริงๆถ้าคนได้กำลังสมาธิการน้อมจิตไปเพื่อระลึกอะไรมันเห็น อันนี้อันนี้บอกกันอย่างนี้ไว้ก่อนเวลาการฝึกสมาธิจุดมุ่งหมายนี่เป็นจุดมุ่งหมายรองประการต่อมาคือการในด้านของ สุขภาพจิต พวกเราที่ฝึกกันเนี่ยเราจะได้สุขภาพจิตนี่ปัจจุบันนี่นะแล้วก็เมื่อได้สุขภาพเรียกสุขภาวะโดยรวมองค์รวมพูดภาษาหมออย่างนี้ก็คือคุณภาพ คนที่ฝึกสมาธิแล้วมีองค์ความรู้เข้าใจในเมตตาเกิดง่ายกรุณาก็เกิดง่ายมุทิตาเกิดง่ายจิตอ่อนโยนกตัญญูกตเวทีทั้งหลายที่เกิดง่ายมาก แล้วก็จิตจะตั้งมั่นตั้งมั่นในทางด้านของขันติก็ดีสมาธิก็ดีสติก็ดีความเพียรกล้ากล้าเนี่ยแล้วความสุขจะเกิดอันนี้เป็นเป็นด้านสุขสุขภาพจิตหรือสุขภาวะทางด้านจิตและทีนี้พอจิต มีลักษณะเข้มแข็งหนักแน่นมั่นคงสยบเยือกเย็นสุภาพนุ่มนวลสดชื่นผ่องใสแล้วกระฉับกระเฉงเดี๋ยวนี้เบิกบานนี่พอมีเมตตากรุณาเกิดขึ้นทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นสภาพจิตอ่อนโยนเกิดขึ้นใช่ไหมว่าฝึกตรงนี้มันดีมันปรับอะไรทีนี้มันปรับบุคลิกภาพ พฤติกรรมเปลี่ยนคนที่ได้สมาธิแล้วพฤติกรรมจะเปลี่ยน จากการที่เป็นคนมีพฤติกรรมก้าวร้าวพฤติกรรมรุนแรงพฤติกรรมเนี่ยหน้าตาทั้งหลายเหล่านี้ที่ออกมาอย่างรุนแรงก็จะกลายเป็นอ่อนโยนเพราะอะไรเพราะจิตเยือกเย็นจิตนุ่มนวลจิตสดชื่นผ่องใส จิตเบิกบานใช่ไหมสภาพจิตนี่แหละจิตที่มีปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขและสมาธิทั้งหลายเหล่านี้พอได้คุณภาพจิตเหล่านี้ที่ดีแล้วเนี่ยก็เลยเป็นผลักจิตตชรูปออกมา ครอบคลุมพฤติกรรมก็เลยกลายเป็นอ่อนโยนและนุ่มนวลไปเลยเนี่ย ฉะนั้นตัวเนี้ยจึงเป็นประโยชน์ที่เห็นชัดในปัจจุบันที่จะได้ ถ้าใครฝึกสมาธิได้แล้วเนี่ยก็จะได้คุณภาพของจิตเป็นไปด้วยการแบบนี้ ซึ่งลักษณะของจิตที่เป็นสมาธิ ตรงกันข้ามกับจิตที่ มีนิวรณ์กุ้มลุมมันจะตรงกันข้ามกันนะถ้ามีกามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉากุ้มลุมทำสมาธิไม่ได้ถ้าท่านทั้งหลายฝึกสมาธิไม่ได้นะมันจะมีลักษณะจิตอ่อนไหว ติดติดใจหลงไหลไหลง่ายจิตหยาบกระด้างฉุนเฉียวเกลี้ยกล่อมด้วยหงุดหงิดวุ่นวายวู่วามด้วย จุนจ้านและสอดแสด้วยจิตมันเป็นไปลักษณะแบบนี้ลุกลี้ลุกลนหงอยเหงาซึมขี้หวาดขี้ระแวงเป็นไหม หงอยซึม เนี่ยอาการแบบนี้บอกบอกว่าไม่ได้สมาธิไม่ได้ฝึกสมาธิมันจะตรงกันข้ามกันเลยนะ มันจะตรงกันข้ามฉะนั้นถ้าใครมีภาวะที่บอกว่าติดใจหลงไหลง่ายหยาบกระด้างฉุนเฉียวเกลี้ยกล่อม เป็นไหมหงุดหงิด บางคนว่าฉันเนี่ยถึงฉันจะปากร้ายแต่ฉันใจดีนะเนี่ยมีอาการแบบนี้อาการฟุ้งซ่าน คนคนจิตเป็นสมาธิไม่มีบุคลิกภาพจะไม่ออกมาแบบนี้ วุ่นวายด้วยวู่วู่วามไหมเป็นคนวู่วามไหม แล้วก็หงอยเหงาเศร้าซึมขี้หวาดขี้ระแวงลังเลเนี่ย ถ้ารู้ว่าสภาพเราจิตเป็นแบบนี้แปลว่าจิตเราถูกนิวรณ์ไม่มีสมาธิ ให้มันจะตรงกันข้ามแบบนี้นี่แหละคือว่าทำไมเราต้องฝึก แล้วต้องรีบฝึกให้ทันนะ เพราะอะไร เพราะถ้าแก่ตัวไปยิ่งฝึกยาก ทำไมถึงฝึกยาก ทำไมถึงฝึกยากเพราะว่าเด็กเออ เด็กเอยเด็กเด็กจนเด็กเด็กเล็กๆเนี่ยนะ แล้วก็คนแก่คนเมาเนี่ย เนี่ย คนเด็กคนแก่คนเมา เพิ่มคนเจ็บให้อีกหนึ่ง มีโรคเบียดเบียนเยอะเนี่ยกิเลสจะเข้ามาโจมตี ได้ง่ายฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราเนี่ยอยู่ในภาวะวัยอย่างนี้แล้วเนี่ยต้อง ต้องวางทุกอย่างให้มากที่สุด ถ้ามาถึงวัยนี้นะต้องพยายามวางอะไรที่มัน มันจะเป็นเหตุทำให้เรารู้สึกว่ามันวุ่นวายเกินไปแล้วนะวาง พยายามวางแล้วจัดสรรชีวิตให้ดีแล้วก็ระดม ระดมในการที่จะฝึกตนเองเข้าสู่การ ระดมความเพียร ก็คือว่า ถ้าเราได้สมาธิแล้วมันจะใช้ได้ในชีวิตปัจจุบันที่ก็คือมันจะหายเครียด จิตผ่อนคลายหายเครียดหายกระวนกระวาย แล้วมันจะไม่กัดกุมจะไม่วิตกกังวลแล้วพอจิตเราสงบแล้วเนี่ยกายมันผ่อนคลายด้วยนะใจสบายแล้วเนี่ย ฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นว่าการที่จะแนะนำเบื้องต้นเลยที่ว่าต่อไปเราจะไปเรียนเรื่องอานาปานสติ มันมันช่วยได้ ช่วยได้ในเรื่องของการที่จะทำให้เราได้รับความสุขความสบายได้ค่อนข้าง ค่อนข้างดีที่สุด ที่บอกว่า ในขณะที่เราทำกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราฝึกจิตของเราได้อย่างดีแล้วมันจะเป็นความสุขที่เราใช้ได้ในปัจจุบัน ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราได้ฝึกสมาธิทุกวัน ฝึกอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเบ็ดเสร็จนะฟังการฟังธรรมจะมีคุณภาพการศึกษาเราเรียนการฟังธรรมะเนี่ยจิตจะเป็นสมาธิแน่วแน่ไม่ฟุ้งซ่านไม่วอกแวกใช่ไหมก็เลยไม่เลื่อนลอยก็ทำให้ความจำมันจะเพิ่มขึ้นความเข้าใจในธรรมะจะชัดขึ้น นั้นถ้าเราฝึกทุกวัน ท่านทั้งหลายจะเปลี่ยนแปลงทันทีเวลาฟังธรรมะเออทำไมรู้สึกว่ามันมีพลังนะแล้วฟังไม่จำได้แม่นมันจะจับไอ้เขาเรียกอรรถะทั้งหมดได้เลยจิตมันจะไม่ไม่ซัดสายไปทางอื่น เรื่องราวทั้งหมดเวลาฟังธรรมไปเสร็จปุ๊บจะวางทุกอย่างเลยทีนี้จิตมันจะฟังติดต่อต่อเนื่องเป็นไปตามลำดับพอฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยนอกจากรู้เนื้อความทั้งหมดแล้วเนี่ยจับประเด็นสำคัญจับหลักได้ด้วยนี่เป็นอย่างนี้ และสิ่งที่จะได้ ก็คือโรคที่รุมเร้าท่านทั้งหลายมาแน่ สมาธิจะช่วย จิตจะเป็นสมาธิ ฉะนั้นจิตที่ มีทั้งกำลังความเชื่อมั่นมีทั้งตัวความเพียรเอ่ยสติเอ่ยตัวสมาธิทั้งหลายเป็นต้นเหล่านี้นะกลุ่มพรหมวิหารธรรมที่เราจะฝึกกันการที่จะทำจิตให้มีสมาธิตั้งมั่นทั้งหลายเนี่ยจะช่วย เรื่องโรคเวลาโรคที่มารุมเร้าทั้งหลายเหล่านี้เขาจะสกัดได้ ระดับหนึ่งถ้ากำลังสมาธิดีสกัดได้มากด้วยนี่เขาเรียกว่าในเรื่องของสุขภาพที่เราจะได้เห็นกันในเรื่องของ สรุปแล้วก็คือว่า สมาธิที่กล่าวไว้บอกว่าที่เจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทิฏฐสุขวิหารธรรมก็คืออยู่เป็นสุขในปัจจุบันแปลว่าคนได้สมาธิแล้วเข้าเข้าสมาธิได้ สมาธิที่เจริญแล้วทำให้มากแล้วเนี่ยเป็นไปเพื่อได้ญาณทัศนะ ประการที่สามสมาธิที่เจริญแล้วก็ทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ ที่สี่ก็คือสมาธิที่เจริญแล้วก็ทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายสี่ประการนี้นะเดี๋ยวจะค่อยๆขยายวันนี้น่าจะขยายไม่ทัน น่าจะขยายไม่ทัน เพราะเหลือห้านาทีเอาแล้วเดี๋ยวเราจะลองฝึกไม่ลองฝึกแล้วจะฝึก <laughs> เอาลองทิ้งไป ถึงหมวดแห่งการที่เราจะทำสมาธิ แล้วฝึกทุกวันลองคิดดูเว้นไว้แต่พระหมดแรงแล้วก็ก็หาองค์อื่นมาเทศต่อไป <laughs> หรือไม่ เราจะฝึกทุกวันทำให้ต่อเนื่อง เชื่อเถอะว่าตัวกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะเนี่ย ถ้าเราไม่ให้อาหารมัน มันก็หมดแรง ที่ผ่านมาเราเราไปให้อาหารเขาเขาก็แข็งแรงใช่ไหมตอนนี้เราจะให้อาหารของ กลุ่มของสมาธิกลุ่มของความเพียรกลุ่มของสติก็คือกลุ่มของอินทรีย์ห้า ให้อาหารของศรัทธาให้อาหารของความเพียรให้อาหารของสติให้อาหารของสมาธิและให้อาหารของปัญญา ถ้าเราให้อาหารของกลุ่มกุศลธรรมอินทรีย์พละทุกวัน นิวรณ์เขาก็ หลุดเดี๋ยวก็หลุดจากจิต ที่สุดจริงๆเขาก็ร้องไห้เขาไม่มีอาหารเขาก็ผอมใช่ไหมหลักการมีแค่นี้ตัดอาหารเขาแล้วก็ไม่ให้อาหารของอินทรีย์ อะไรขอให้เราท่านทั้งหลายตั้งใจในการที่จะฝึกสมาธิให้เกิดขึ้น